ASUS Zenfone แปด หลุดสเปคหมดเปลือกมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด หน้าจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ RAM สิบหก กิก เตรียมเปิดตัวภายในเดือนนี้ ในที่สุด Clubhouse ทำแอปพลิเคชันสำหรับบน Android ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Exynos สองพันสองร้อย หรือ สองสองศูนย์ศูนย์ เตรียมมาพร้อมกับ จี พี ยู Radeon จาก เอ เอ็ม ดี ใช้งานได้ทั้งบน mobile และ พี ซี ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับผู้ข่าวที่ในคลิปนี้จะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือของฝั่ง ASUS กันบ้าง ดีไซน์สวยดูดี รวมถึง Clubhouse ที่ตอนนี้ก็เห่อบ้างไม่เห่อบ้างแล้วนะครับ ไปถึงชิปเซ็ตตัวใหม่ของ Exynos ที่ทำงานร่วมกับ เอ เอ็ม ดี พัฒนาร่วมกันได้ความแรงอยู่พอตัวเลยครับ แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะมาที่ข่าวแรกครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงการเปิดตัวของ ASUS Zenfone แปด Series ที่จะมีการเปิดตัวภายในเดือนนี้ แต่กันนั้นนะครับ ก็ยังมีข่าวหลุดต่างๆ เปิดตัวมาเพิ่มเติมอย่างให้เราได้รับชมกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว แหล่งข่าวระบุว่า ASUS Zenfone แปด นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด ห้าจุดเก้าสอง นิ้ว เอ๊ะ รู้สึกเล็กนะ ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ รองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับกระจกนิรภัยเป็น Gorilla Glass Victus รุ่นใหม่ล่าสุดส่วนภายในจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ มาพร้อมกับระบบ RAM สิบหก กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ ตัวเครื่องมีน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กรัมเท่านั้น ในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะครับ เป็นกล้องหลังที่เป็นกล้องคู่ครับ มีระบบกันสั่น อี ไอ เอส โดยมีเซ็นเซอร์เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหก นะครับ ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล อีกทั้งยังรองรับการถ่ายวิดีโอ แปด เค ซะด้วยนะสำหรับในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยเชื่อว่า ASUS Zenfone แปด จะมีไมโครโฟน สาม ตัวครับ พร้อมกับลำโพงสเตอริโอที่มีระบบเสียงรอบทิศทางแบบ โอ แซด โอ Audio และยังมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ ใช้งานได้เต็มที่นะครับ นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น ห้าจี Bluetooth ห้าจุดสอง Wi-Fi หก แล้วก็วิทยุ เอฟ เอ็ม ด้วย ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าราคาของ ASUS Zenfone แปด จะออกมาเป็นยังไงนะครับแต่คิดว่า ASUS Zenfone แปด เนี่ยน่าจะมีหลายมิติแหละ Zenfone แปด Zenfone แปด Pro อะไรเงี้ยเหมือนจะมีหลายรุ่นมากกว่านี้นะครับ สเปคหรือความสามารถก็อาจจะมีมากกว่านี้เหมือนกัน ไว้เปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ เพิ่งจะมีข่าวเกี่ยวกับ Clubhouse นะครับ ว่าเตรียมทำแอปพลิเคชันเวอร์ชัน Android แบบ Official มาให้ชาวหุ่นยนต์ Android เนี่ยได้ใช้กันนะครับ หลังจากที่มีการปล่อยให้ Apple เนี่ยใช้งานกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวล่าสุดตอนนี้ทางทีมของ Clubhouse เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศเปิดตัวแอปพลิเคชัน Clubhouse for Android อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นแอปพลิเคชัน Clubhouse for Android จะมีสถานะเป็นเพียงแค่แอปพลิเคชันทดลองหรือเวอร์ชันเบต้าเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเวลาใช้งานจริงก็ได้ เนื่องจากว่ายังไม่เป็นตัวสมบูรณ์นะครับ หรือ stable โดย Clubhouse เปิดเผยว่าพวกเขาเนี่ยจะเริ่มทยอยปล่อยแอปพลิเคชันเวอร์ชัน Android ให้มีการอัปเดตให้ใช้งานกันในสหรัฐก่อนนะครับในวันนี้ จากนั้นเนี่ยจึงค่อยถึงคิวเปิดตัวในประเทศอังกฤษประเทศภาษาแม่ แล้วก็ประเทศอื่นรวมถึงไทยตามลำดับด้วย โดย Clubhouse เปิดเผยว่าพวกเขาเนี่ยจะยังคงเก็บนโยบายนะครับ Invite Only หรือต้องมีบัตรเชิญก่อนถึงจะเข้าร่วมเล่นแอปพลิเคชันได้เช่นเคยนะครับ อีกทั้ง Clubhouse จะทำให้ตัวแอปพลิเคชันใช้งานได้ง่าย รวมถึงเพิ่มภาษา เพิ่มความสามารถในการใช้งานของผู้ใช้งานทั่วโลกได้อย่างเต็มที่ด้วย ก็คืออาจจะมีการรองรับภาษาไทยเพิ่มเข้ามา หรือรองรับภาษาญี่ปุ่นเกาหลี เพื่อจะตอบโจทย์ต่อผู้ใช้งานในแต่ละประเทศ ให้ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ เป็นเวลาเกือบๆ สอง ปีเลยทีเดียวที่ Samsung ออกมาประกาศนะครับ ร่วมมือการพัฒนาชิปเซตกับ เอ เอ็ม ดี ยักษ์ใหญ่ของวงการ พี ซี เลยก็ว่าได้ ซึ่งมีการช่วยกันพัฒนา จี พี ยู นะครับ ที่จะมาใช้บนชิปเซต Exynos หวังแก้ปัญหาในเรื่องของการจัดการพลังงานและความร้อน ล่าสุดตอนนี้นะครับ ข่าวลือของฝั่งเกาหลีใต้ก็ได้เปิดเผยถึง Exynos รุ่นต่อไป ที่จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Radeon นะครับ และสามารถใช้งานได้ทั้งบนสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์เลยด้วย สื่อเกาหลีใต้ออกมารายงานว่า Samsung ได้เตรียมเปิดตัวชิปเซตสำหรับการใช้งานบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็สามารถใช้งานบนสมาร์ทวอทช์แท็บเล็ตได้ ซึ่งชิปเซตตัวดังกล่าวนั้นคาดว่าจะใช้ชื่อว่า Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ เป็นภาคต่อของ Exynos สองพันหนึ่งร้อย ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือ Samsung เรือธงในปัจจุบันได้ใช้งานอยู่ณตอนนี้นะครับ คาดกันว่า Samsung น่าจะตั้งใจวางบทบาทของ Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ นั้นเป็นคู่กรณีของ Apple เอ็ม หนึ่ง ที่มีความล้ำสมน้ำสมเนื้อกันนะครับ โดย Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ นั้นจะถูกผลิตโดย Samsung เองนะครับ บนสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร ซึ่งแหล่งข่าวเปิดเผยว่า Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ นั้นจะเน้นการใช้งานที่มีประสิทธิภาพการจัดการพลังงานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งหาก Exynos รุ่นนี้นะครับไปอยู่บนคอมพิวเตอร์แบรนด์ Galaxy ของ Samsung จริงๆ ก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่สองนะครับต่อจาก Qualcomm ทันทีเลยทีเดียว ที่มีการเปิดตัวคอมพิวเตอร์ที่ใช้ชิปเซตพื้นฐาน เอ อาร์ เอ็ม อีกทั้งคอมดังกล่าวนั้นอาจจะสามารถใช้งานเครือข่าย ห้าจี ได้อีกด้วยนะครับ ต้องมารอดูกันนะครับว่าหาก Samsung มีการเปิดตัวมาแล้วเนี่ยความสามารถของเขาเนี่ยจะมีความสมน้ำสมเนื้อที่เป็นคู่แข่งของ Apple เอ็ม หนึ่ง ได้จริงหรือเปล่า จากความสามารถที่ออกแบบตัวชิปเซตใหม่ ความแรงและการจัดพลังงานที่ดีเยี่ยมนะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าการใช้งานจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะ Apple ถือว่าตัว เอ็ม หนึ่ง นั้นทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆนะครับ ก็หวังว่าทางฝั่ง Android ของเราจะมีตัวชิปเซตที่พัฒนาได้แรงสูสีกับ Apple สักทีนะครับทำให้การพัฒนาของมือถือและก็แท็บเล็ตของฝั่ง Android นั้นอาจจะก้าวกระโดดไปได้เลยทีเดียวครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย